โอ้ เหนียวมาก อร่อยครับ สวัสดีครับ ผมเชฟวิน นี่คือ Channel Vegan Startup นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำแผ่นแป้งตอติญ่ากันครับ ใช้วัตถุดิบแค่ 2 อย่างเท่านั้นเอง มีมันหวานแล้วก็แป้งอเนกประสงค์นะครับ ทำง่ายมากๆ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคใหม่ๆที่ผมจะมาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามันหวานนะครับที่ผมซื้อมาจากตลาดเนี่ยไปล้างน้ำก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกัน ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ เดี๋ยวเราจะนึ่งเขานะครับ อยู่ที่ประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดของมันหวานที่เราซื้อมาด้วยนะครับ พยายามซื้อมันหวานที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะ สุกอันนึงสุกอันนึงไม่สุกนะครับ มันจะได้สุกพร้อมๆกันนะ วิธีการเช็คมันว่ามันสุกแล้วหรือยังนะครับ เราสามารถใช้เข็มจิ้มแบบนี้ก็ได้นะ ผมจะชอบใช้เข็มแบบนี้ แล้วผมก็จะเสียบหาอะไรมาเสียบนะครับ อันนี้เป็นจุกก๊อกไวน์เพื่อนๆจะใช้เป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นมีดจิ้มลงไปเช็คได้ เนี่ยครับ ตอนนี้มันเริ่ม อันนี้เริ่มสุกแล้ว เนี่ยถ้ามันไม่มีแรงต้านนะครับ มันจะเริ่มสุกแล้ว ข้างในมันเริ่มได้แล้ว แต่ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่เนี่ยยังแข็งอยู่เห็นไหม ยังมีแรงต้านอยู่นะครับ แสดงว่ายังไม่สุก ถ้าสุกแล้วเนี่ยมันจะต้องทะลุลงไปได้ง่ายเลยนะครับ ไม่มีแรงต้าน อันนี้เริ่มโอเคแล้ว เนี่ยเริ่มใช้ได้แล้วครับ แต่อันนี้ยังนะ เนี่ยยังแข็งอยู่ เพราะลูกนี้มันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยังไงเพื่อนๆเนี่ยซื้อมันนะครับ ก็พยายามเลือกลูกไซส์ที่มันมีขนาดใกล้เคียงกัน เวลานึ่งมันจะได้สุกพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ เราควรจะปอกเปลือกตั้งแต่ตอนที่มันยังร้อนๆนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้มันชุ่มชื้นอยู่นะครับ มันยังมีไอน้ำ มันยังมี ความ moisture มีความชื้นอยู่ เราจะอาศัยความชื้นของเขาเนี่ยเอามาผสมแป้งเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้ส้อมยีเลย ตอนที่เขายังร้อนๆอยู่นะครับ ในสูตรนี้เราต้องทำตอนที่มันยังร้อนนะครับ แล้วเราก็ใช้ส้อมยีจนมันเละเลย ใครมีที่บดมันบดเราก็สามารถใช้ได้นะครับ ส้อมก็ได้ เราไม่ได้ต้องการความ เนียนอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดอีกทีหนึ่ง หลังจากที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตวง นี่นะครับ1ถ้วย แล้วก็อีกครึ่งถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในสูตรนี้เนี่ยผมจะใช้ มันหวานเนี่ยอยู่ที่1ถ้วยครึ่งแล้วก็แป้งอเนกประสงค์อีก1ถ้วยครึ่งนะครับแป้งอเนกประสงค์1ถ้วย แล้วก็แป้งอีกครึ่งถ้วยนะครับ สัดส่วนคือ1ต่อ1นะแค่1ถ้วยก็ได้นะครับ1ต่อ1ก็ได้แล้วเราก็ใช้มือนวดเลยนะครับ เรานวดตอนที่มันร้อนๆเนี่ยนะครับจริงๆมันจะไม่ร้อนแล้วนะเวลาเราเอามาคลุกกับแป้งนะครับมันจะ อุณหภูมิมันจะอุ่นๆนะ เนี่ย ความชื้นของมันเขาก็จะออกมานะครับ มันทำให้ คลุกกับแป้งแล้วมันเข้ากันได้เวลาเราจะนวดแป้งนะครับเทคนิคง่ายๆคือเราจะใช้ฝ่ามือตรงนี้นะครับเป็นตัว ทำให้แป้งเขาเข้ากันนะครับเราเอามือเนี่ยตะล่อม มาแล้วเราก็ใช้ฝ่ามือ เป็นตัว ผลักออกไปนะครับมันก็จะทำให้แป้งเข้ากัน วิธีนี้สามารถใช้ได้กับทุกขนมปังเลยนะครับเราจะ ทำขนมปังทำโดต่างๆเนี่ยเวลาถ้าไม่มีเครื่องนวดเราก็ใช้มือ ฝ่ามือแบบนี้นะครับนวด ตอนนี้มันก็จะเริ่มเข้ากันแล้วนะครับวิธีเช็คว่ามันใช้ได้หรือยังเนี่ยเราจะนวดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเนียนนะ ให้มันเนียนขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับให้เศษแป้งต่างๆเนี่ยมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกับ มันหวานของเรานะครับ เวลามันร้อนๆอยู่เราควรจะทำตอนที่มันร้อนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว ความชื้นมันจะระเหยออกแล้วก็ทำให้แป้งเราแห้งนะครับ ตอนนี้มันกำลังเข้ากันดี ไม่จำเป็นต้องเนียนถึงขนาดแบบว่าเป็นแป้งโดแบบแป้งขนมปังอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าอันนี้มันก็แค่เอาให้มันเข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่น แบ่งไซส์กันเลยเดี๋ยวเราจะมาแบ่งไซส์กันเดี๋ยวผมจะ คลึง ให้เขามีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะครับเราจะได้หั่นแบ่งได้ นี่นะครับประมาณนี้หนาประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีดเขาให้แผ่นใหญ่หน่อยนะครับ จะได้เอาไว้แรปได้แล้วก็เผื่อตรงกลางนิดนึงนะตรงกลางเนี่ยมันจะหนากว่าส่วนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเผื่อเขานิดนึงแล้วเราก็หั่น นี่นะครับ แล้วก็ม้วนกันเป็นกลมๆ ที่เราม้วนกลมๆเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราคลึงมันจะได้เป็นแผ่นกลมๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเอามาใส่ ในนี้ไว้ ผมก็จะโรยแป้งนิดนึงนะ นี่นะครับโรยแป้งไว้ควรจะมีผ้าสักผืนหนึ่งหุ้มเขาไว้แบบนี้ เพราะเดี๋ยวมันจะแห้งนะครับเราก็เอามาใช้งานทีละอันผมจะโรยแป้ง นิดหน่อย นี่นะครับก็จะประมาณนี้ โรยแป้งไว้นิดหน่อย เราก็จะทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปจี่ในกระทะนะครับ เราก็กดให้เขากลมๆนะ แล้วมันจะทำให้กลมง่ายนะครับ ช่วงแรกให้กดก่อน ใครไม่มีไม้โลนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ขวดแทนก็ได้นะครับ อย่าให้แป้งบางมากนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับ ให้มันมีความหนานิดนึงเพราะว่าเวลาเราเอาไปจี่ในกระทะเนี่ยแล้วเราต้องการความชุ่มชื้นอยู่นะครับเวลาเรากินมันจะได้ไม่แข็งเกินไป มันจะได้มีความนุ่มนะครับเวลาที่เรากินแป้งที่มันสุกแล้ว นี่นะครับผมก็จะปิดไว้แบบนี้นะแล้วก็คุมไว้ไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไฟกลางนะครับก็ ผมวอร์มกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่แป้งลงไปเลยนะครับเราไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรเลยนะครับเริ่มร้อนแล้วก็ ใส่ลงไปเลยแนะนำว่าควรเป็นกระทะนอนสติ๊กนะครับแล้วก็มันจะได้ไม่ติดกระทะนะครับเราเวลาผัดเวลาเราจี่พวกแป้งแบบนี้ มันจะทำงานง่ายกว่านะครับ มันจะเริ่มเป็นเนี่ยนะครับมันจะเริ่มแข็งๆขึ้นมาแล้วเริ่มพองขึ้นมา นี่มาแล้ว นี่นะครับมันจะเริ่มพองแล้ว แป้งเขาจะเริ่มพองออก เนี่ยนะครับเริ่มพองแล้ว ไม่ต้องให้มันสุกมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าเราจะเอาเก็บด้วยเพราะว่าเดี๋ยวความชื้นของเขาเนี่ยมันจะออก ก็ให้มันพองประมาณนี้แล้วก็มีเนี่ยรอยไหม้เล็กน้อยนะครับให้มันมีสีมันก็จะสวยแล้วเนี่ยตอนนี้ เนี่ยนะครับก็เอาขึ้นได้เลย ผมก็จะเอามาใส่แบบนี้ แล้วก็เอาผ้าปิดไว้ก่อนนะคลุมเขาไว้ ให้ความชื้นเนี่ยมันระอุอยู่ในนี้นะครับแล้วก็จะได้ทำให้แป้งของเราเนี่ยมีความนุ่มด้วยเวลาจะเอาไปทำต่อหรือเอาเก็บแช่แข็งเนี่ยมันจะได้มีความชุ่มชื้นอยู่นะครับสัญญาณเวลามันพองแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ เหมือนปิต้าเบสเลยนะครับ แผ่นตอร์ติญ่าแบบนี้นะครับเราทำกินกับพวก ทำกินกับแกงถั่วลูกไก่อะไรพวกนี้อร่อยมากเลยนะครับทำกินกับแกงเทมเป้ก็ยิ่งอร่อยเอาไปกินกับสลัดก็ได้นะครับ โอ้ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตอติญ่านะครับ โดยใช้มันหวานเป็นสูตรมันหวาน อร่อยแล้วก็ทำง่ายมากเลยนะครับ ใช้วัตถุดิบแค่ 2 อย่าง แล้วเราสามารถทำเก็บไว้ล่วงหน้าได้นะครับ มีไม่ไหม้บ้างนะครับ มันสวยดี แล้วก็ให้มันมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ จี่ในกระทะแค่ให้มันสุกนะครับ แล้วก็ให้มันมีสีแค่นี้ แล้วมันจะมีความนุ่มอยู่นะครับ เวลาเราเอาไปแรปเอาไปห่ออะไรเนี่ย มันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ เห็นไหมมีความยืดหยุ่นอยู่ แล้วเราสามารถเอาเก็บในตู้เย็นช่องธรรมดาเนี่ยได้อยู่สักประมาณ 3-4 วันนะครับ ขึ้นอยู่กับความเย็นในอุณหภูมิของตู้เย็นด้วยนะ อันนี้นะครับสามารถเก็บเข้า freezer ได้อยู่ที่ประมาณ 1-2 เดือนนะครับ ผมแนะนำว่าเวลาเราเก็บเนี่ยเราควรจะซ้อน เป็นพลาสติก wrap หรือว่าจะเป็นกระดาษไขก็ได้นะครับ ซ้อนไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราซ้อนแผ่นแป้งไว้เยอะๆเนี่ยมันจะติดกันนะครับ แล้วก็เวลาแกะออกมาเนี่ยมันจะไม่เป็นทรงนะครับ พยายามซ้อนแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ อยู่แยกกันมันจะทำให้การเก็บเนี่ยจะมีประสิทธิภาพ แล้วก็เวลาเอามาใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยไล่อ่านแล้วก็คอยตอบให้กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ผมมีช่องทางทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง Instagram ทั้ง TikTok นะครับ แล้วก็กำลังจะเปิดในช่องของ b l o g d i t ด้วยนะ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปว่าจะเอาสูตรอะไรมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ สวัสดีครับ